สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 0813570422 โรงเจท่งเสียงปากน้ำจัดพิธีแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ยากไร้เนื่องในเทศกาลกินเจระหว่างวันที่ 2 ถึง 12 ตุลาคม 2567 ที่โรงเจท่งเสียงปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ทางประธานและคณะกรรมการโรงเจท่งเสียงปากน้ำได้นำข้าวสารและอาหารแห้งมามอบให้กับประชาชนผู้ยากไร้จำนวน 3,500 ถุง เนื่องในพิธีชิวลักเทศกาลกินเจประจำปี ระหว่างวันที่ 2 ถึง 12 ตุลาคม 2567 โดยมีนายประทีป นทีทวีวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกยศวัฒน์งามสง่ารองผู้บังคับการภูธรจังหวัดสมุทรปราการ ดร.รัชชานนท์ทองอาราม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นายอัครวัฒน์อัศวเหมอดีตสสจังหวัดสมุทรปราการ นางสาววริศรามีชัยสมาชิกสภาอบจสมุทรปราการ นายพิษณุวัฒน์คำงามสมาชิกสภาอบจสมุทรปราการ นายสมนึกเตระนานนท์รองนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ นายกฤษเตระนานนท์สมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการโรงเจท่งเสียงปากน้ำร่วมกันแจกข้าวสารให้กับผู้ยากไร้
เอกยศวัฒน์งามสง่านะครับท่านรองผู้การจังหวัดสมุทรปราการก็ทำการแทนท่านผู้การจังหวัดนะครับ ท่านอัครวัฒน์อัศวเหมนะครับสสอดีตสส จังหวัดสมุทรปราการเขต1นะครับก็ได้ทำการแจกเช่นเดียวกันพร้อมด้วยสมาชิกองค์การบริหารส่วนเทศบาลนครสมุทรปราการทุกท่านนะครับร่วมกันแจกข้าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องในขณะนี้นะครับ นะครับเข้าเป็นแถวนะครับเข้าเป็นแถวนะครับมาเป็นแถวนะครับ ขอทางดร.รัชชานนท์ทองอลามนะครับทำการแทนท่านนันทิยาแก้วบัวสอนนะครับ การแจกข้าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ และพร้อมด้วยสมาชิกนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกท่านนะฮะท่านเลขาท่านรองท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมด้วย
ขอขอบคุณนะครับ ที่โรงเจแจกข้าวแจกอาหารอาหารแห้งให้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจ๊และขอบคุณครอบครัวของคุณเจ๊นะคะแล้วก็ขอให้บุญกุศลนี้เกื้อกูลคุณเจ๊ให้ลูกเหลนหลานและเงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุวัณโณสุขังพลังค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเฟล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย